สวัสดีจ้า Hello everybody สำบายดีพี่น้อง สวัสดีทุกคนจ้า พ้อกันคือเก่าก็ตอนกินนะคะ มาพ้อกันคือเก่าจ้า โอ้ย หิวข้าว Hello 大家好，嚟今日過嚟食飯นะ 今日食咖喱雞嚟買返嚟食嘅啊。วันนี้ก็จะไปซื้อเขากินเด้อจ้า เพราะว่าทำไม่ทันแล้ว มัวแต่ยุ่งจ้ะ ยุ่งอยู่กับบ้านกับช่อง ยุ่งอยู่กับเรื่องกับข้าว ทีนี้ตัวเองกินก็ไม่มีเวลาทำแล้วทีเนี้ย 自己食就唔得閒噶啦啊，咁啊，所以又買返嚟食噶啦啊。啊，咖喱雞，กินแกงกะหรี่ไก่จ้า มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกันจ้า โอ้ ให้ซะเยอะเลย โอ้ ให้หลายเด้อล่ะ 俾咗好多啊 <coughs> ให้มาซะเยอะแยะเลย ได้เยอะอยู่นะ 咖喱雞 แกงกะหรี่ไก่จ้า แกงกะหรี่ไก่ฮ่องกง มาเด้อ มากินนำกัน กินข้าว หิวข้าว 食咖喱雞飯，買返嚟嘅。หิวข้าว หิวจะเป็นลม กินแล้วก่อน 肚餓得滯。肚餓都想暈啦。
วันนี้อากาศร้อน 今日30度啊，熱到死啊！วันนี้30 องศาเด้อ ร้อนมาก ตอนนี้เปิดแอร์อยู่ Curry chicken. Curry chicken rice.
ได้มานิดเดียวได้มาเยอะ กินซะก่อนหิว เย็นๆค่อยว่ากัน หิวจะเป็นลมเนี่ย เมื่อเช้าไม่ได้กินอาหารเช้าไง 今朝冇食早餐啊，所以就肚餓。琴日晏晝食咗嘢，跟住就冇食飯噶啦，所以特別肚餓噶啦而家。กินข้าวก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย 軟賴賴，肚餓都軟賴賴。กินแค่นี้แหละ กินอิ่มแล้วก็แล้วล่ะทีเนี้ย ตอนนี้กินไว กินเที่ยงพอดี เวลาเที่ยงพอดี กินแล้วก่อนหิวจัด เดี๋ยวเย็นๆ จะไปหาอะไรกินต่อจ้า ไว้เย็นๆ ก่อน ยังไม่รู้จะกินอะไรเนี่ย วันนี้ก็ตื่นมาก็ยุ่งยุ่งอยู่ในครัว ซักพงซักผ้า ทำงานบ้าน ตอนนี้ว่างแล้วล่ะ ตอนนี้ว่างสักหน่อยนึง ว่างประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมง เดี๋ยวก็ไม่ว่างแล้ว เดี๋ยวไปทำอะไรต่อ สำหรับใครที่วันนี้วันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดแล้วกัน สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้เป็นมหาเศรษฐีเด้อ เป็นขอกำหยาดสร้างหยาดจกเล สร้างหยาดไฟหล่อละ สร้างไทยกินห้องละ ขอให้ห้อยซ้ำๆ มาตายกา โอล่ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า